นิสัยของเศรษฐี ประตูสู่ความมั่งคั่งและร่ำรวย เขียนโดย ดีน กราซิโอซี อี พี หนึ่ง บทนำ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งเก้าสี่สี่ สามีภรรยา ซึ่งเป็นผู้อพยพคู่หนึ่ง ได้ให้กำเนิดเด็กชายที่เราจะเรียกเขาว่า เจ พี ลืมตาขึ้นมาดูโลกในถิ่นทุรกันดารใจกลางเมืองลอสแอนเจลิส ก่อนที่ เจ พี จะมีอายุได้สองขวบ พ่อแม่ของเขาก็หย่ากัน แม่ของเขามีปัญหาทางด้านการเงิน โดยตอนที่ เจ พี อายุเก้าขวบ เขาก็เดินทางออกจากบ้านเพื่อหาวิธีช่วยแม่ของเขาใช้หนี้ เขาพยายามขายของหลายชนิด เช่น หนังสือพิมพ์ กระถางต้นไม้ การ์ดวันคริสต์มาส และแทบจะทุกอย่าง เมื่อแม่ของเขาไม่สามารถดูแล เจ พี และพี่ชายของเขาได้อีกต่อไปแล้วนั้น เขาจึงตัดสินใจส่งลูกทั้งสองคนไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์ เนื่องจาก เจ พี ไม่ได้รับการสั่งสอนและดูแลจากพ่อแม่ในช่วงวัยรุ่น นั่นจึงทำให้เขาเดินทางผิดไปคบกับกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดี เขาเข้าร่วมแก๊งประจำท้องถิ่น และเกือบจะสอบไม่ผ่านชั้นเรียนในตอนที่เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยม จอห์น มาแชล ในเมืองลอสแอนเจลิส มีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนที่ เจ พี เรียนอยู่ชั้นม ห้า ครูจับได้ว่าเขากับเพื่อนที่ชื่อมิเชลไม่ทำงาน และส่งกระดาษคำตอบกันในชั้นเรียน ครูจึงให้ทั้งสองยืนขึ้นหน้าชั้น และเป่าประกาศว่า เห็นสองคนนี้ไหม อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสองคนนี้ เพราะพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จใดๆ และจะไม่มีทางทำธุรกิจอะไรได้แน่ๆ เจ พี อาจจะยังตระหนักไม่ได้ในตอนนั้น แต่เหตุการณ์ดังกล่าว คือสิ่งที่เริ่มต้นสร้างนิสัยในการดำเนินชีวิตให้กับเขา มันคือนิสัยแห่งความสำเร็จ แต่ก็เป็นนิสัยแย่ๆ ที่สามารถยับยั้ง ไม่ให้เราใช้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มศักยภาพเช่นกัน เจ พี อาจจะยังบอกตัวเองว่า ฉันไม่มีทางประสบความสำเร็จ แต่เช่นเดียวกัน เขาก็อาจจะพูดว่า ครูคนนั้นมันบ้าอะไร ฉันจะพิสูจน์ให้ดูว่าเขาพูดผิด เจ พี พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จนิสัยแรกตั้งแต่ช่วงที่เขาเพิ่งเริ่มต้นทำงานแรกๆ เขากล่าวว่า ผมทำงานมาตลอดชีวิต เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงอายุ เก้า ปี ผมทำงานส่งหนังสือพิมพ์ตั้งแต่อายุ เจ็ด ปี ซึ่งผมก็ทำงานดังกล่าวมาตลอดช่วงมัธยมปลาย ผมเคยทำงานที่ร้านซักแห้งอยู่ช่วงหนึ่ง ผมกวาดพื้นและทำงานแปลกๆ โดยมีเจ้าของร้านเป็นคนที่ขี้เหนียวเอามากๆ จนถึงขนาดที่ว่าตอนเขาเดินยังมีเสียงหนึบๆ เพราะเขาเหนียวมากจริงๆ ผมทำงานอย่างหนักที่สุดเพื่อแลกกับเงินค่าจ้างประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง จนกระทั่งวันหนึ่งตอนที่ผมกลับจากโรงเรียน เจ้าของร้านก็เรียกให้ผมเข้าไปหาและกล่าวว่า เมื่อคืนฉันได้สำรวจดูหลังตู้ และฉันไม่เจอฝุ่นเลยสักนิด จากนั้นฉันก็พลิกพรมขึ้นมาดู แต่ก็ไม่เจอฝุ่นอีกอยู่ดี แกทำความสะอาดเหมือนกับว่าฉันกำลังจ้องมองแกอยู่ทุกนาทีอย่างนั้นแหละ ผมเลยบอกกับเขาว่า คุณจ้างผมมาให้ทำความสะอาด ผมก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุด เขาพอใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังขึ้นเงินให้ผม หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมงด้วย การที่เขาขึ้นเงินให้ผมนั้น ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับผมได้รางวัลออสการ์ พูดตรงๆก็คือ ในตอนนั้นผมได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญในชีวิตของผม คนที่ประสบความสำเร็จจะใช้ความสามารถของเขาอย่างเต็มความสามารถที่สุด ซึ่งไม่ว่าเขาจะทำงานให้กับคนอื่น หรือเป็นนายตัวเองก็ตาม ราวกับว่าในทุกๆวัน เจ้านายกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ทุกๆนาที ผมได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ควรทำให้ดีที่สุดเสมอ บางคนอาจคิดว่ามันทำให้เราเป็นคนโง่ ครับเจ้านาย แต่ผมเชื่อว่าการทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดนั้น คือหนึ่งในนิสัยแห่งความสำเร็จรูปแบบหนึ่งที่เราควรจะพัฒนา ซึ่งมันมีประโยชน์อย่างมากล้น หลากหลายและสำคัญยิ่ง จากตัวอย่างของ เจ พี ที่กล่าวมานั้น นิสัยดังกล่าวช่วยให้เขาทำงานธรรมดาธรรมดาในตอนนั้นได้เสร็จ และทำได้ดีด้วย ซึ่งนั่นทำให้เขามีโอกาสได้ทำงานที่เขารักในอนาคต ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องราวของ เจ พี ต่อ ผมอยากจะพูดถึงนิสัยแห่งความสำเร็จ และแนวทางที่หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จให้ฟังสักหน่อย ผมขอเสนอเส้นทางและกระบวนการที่ช่วยให้คุณสามารถนำนิสัยแห่งความสำเร็จไปประยุกต์ใช้จนกลายเป็นนิสัยของคุณได้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือพยายามบีบคั้นตัวเองให้สร้างนิสัยใหม่ๆขึ้นมาในชั่วข้ามคืน ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ชีวิตของคุณยุ่งเหยิง และผลักคุณกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นใหม่ก็ได้ ในทางกลับกัน คุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบเล็กๆน้อยๆ จนแทบไม่สามารถสังเกตได้ในชีวิตประจำวันของคุณ โดยการกำจัดสิ่งต่างๆที่ไม่มีประโยชน์ต่อตัวคุณออกไป และแทนที่สิ่งเหล่านั้นด้วยนิสัยที่สามารถสร้างหนทางไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณ ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการ เจ้าของธุรกิจ ผู้บริหาร นักลงทุน ลูกจ้าง หรือเด็กหนุ่มที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน งานแรกก็ตาม นิสัย หลักปฏิบัติ เคล็ดลับ และแบบฝึกหัดในบทต่อๆไป จะช่วยสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันให้กับคุณ ซึ่งจะช่วยยกระดับชีวิตของคุณให้ขึ้นไปอีกขั้นด้วย ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะให้ความสนใจกับความสำเร็จในด้านการเงินเป็นหลักก็ตาม แต่วิธีการต่างๆที่ผมนำมาแบ่งปันกับคุณนั้น สามารถช่วยส่งเสริมให้คุณบรรลุเป้าหมายในด้านอื่นๆของชีวิตไปอีกขั้นได้เช่นกัน ซึ่งรวมถึงครอบครัว การดูแลครอบครัว มิตรภาพ ความสัมพันธ์ ความเชื่อ สุขภาพ ความแข็งแรงในด้านร่างกาย ความรัก ความหลงไหล ความสนิทชิดเชื้อ และอื่นๆ ไม่สำคัญว่าใครจะพูดอะไรกับคุณในอดีตก็ตาม คุณมีสิทธิ์จะสามารถบันดาลความสำเร็จ ความสุข และความมั่งคั่งร่ำรวย ให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในทุกๆด้านได้ ผมจะช่วยคุณพัฒนานิสัยต่างๆ ผ่านวิธีการอันหลากหลาย โดยผมจะแบ่งปันเรื่องราวอัศจรรย์ของบรรดาบุคคลที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากที่ผมรู้จัก รวมถึงแบ่งปันแนวทางที่พวกเขาเรียนรู้ นำพฤติกรรมและกิจวัตรประจำวันมาใช้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขากลายเป็นคนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และมีรายได้สูง ผมจะนำแบบฝึกหัดต่างๆ มาให้คุณพัฒนาและฝึกฝนนิสัยใหม่ๆ และผมจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ จากชีวิตของผมเอง ซึ่งผมหวังว่ามันจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจและให้ความรู้กับคุณได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้ในภายหลัง ตอนนี้กลับมาพูดถึงเพื่อนของเราก่อนดีกว่า เพื่อนคนที่ครั้งล่าสุดเราเห็นเขากำลังกวาดพื้นด้วยความพยายามและทักษะอันยอดเยี่ยมอยู่นั่นแหละ เจ พี ศึกษาจนจบมัธยมปลาย แต่เขาไม่ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เขาไปเข้าร่วมกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ชื่อว่า ยู เอส เอส Hornet หลังออกจากกองทัพเรือสหรัฐ เจ พี ก็ได้ทำงานที่ได้รายได้ต่ำอยู่หลายงาน โดยเขาทำงานเป็นภารโรง เด็กปั๊ม และคนขายประกัน เขาทำงานอยู่ที่ห้องทดลองเรดเคน ในช่วงสั้นๆ เพราะเขาถูกไล่ออกหลังจากมีปัญหากับหัวหน้างาน นอกจากนี้ เจ พี ยังทำงานที่มีรายได้ต่ำ โดยการเป็นคนเดินขายสารานุกรมตามบ้านอีกด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น เจ พี กล่าวว่าเขาได้เรียนรู้นิสัยแห่งความสำเร็จชั่วชีวิตที่สำคัญอีกด้านหนึ่ง ผมจะเคาะประตูบ้านห้าสิบหลัง และทั้งห้าสิบหลังก็จะปิดประตูใส่หน้าผม ดังนั้นผมจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะมีความกระตือรือร้นเมื่อเคาะประตูบ้านหลังที่ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบให้เท่ากับตอนที่ผมเคาะประตูบ้านหลังแรก เจ พี ได้เรียนรู้วิธีการก้าวผ่านช่วงเวลาการถูกปฏิเสธสื่อสารกับผู้คนโดยการรับฟังพวกเขา และโน้มน้าวคนอื่นๆให้ลงมือปฏิบัติ ถึงแม้ว่านั่นจะไม่ใช่งานในฝันของเขาก็ตาม แต่เขาก็คงจะไม่ได้ตระหนักว่า ตัวเองสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จบางอย่างขึ้นมาในช่วงเวลานั้น ซึ่งนิสัยดังกล่าวจะทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากล้นในชีวิตภายหลัง ณ ตอนนั้นนิสัยแห่งความสำเร็จมีส่วนช่วยให้เขาเพียรพยายามในการทำงานเป็นอย่างมาก พนักงานขายสารานุกรมตามบ้านในตอนนั้น มีรายได้จากเปอร์เซ็นต์การขายเพียงอย่างเดียว ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว คนส่วนใหญ่จะทำงานได้เพียงแค่ สามวันเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่สำหรับ เจ พี เพราะเขาสามารถทำงานได้นานถึง สามปีครึ่งด้วยกัน แม้ว่า เจ พี จะมีหลักจริยธรรมในการทำงาน แต่เขาก็ต้องกลายเป็นคนไร้บ้านตั้งแต่ช่วงวัยหนุ่ม ผมกลายเป็นคนไร้บ้านตั้งแต่แรกเมื่อตอนที่ผมอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ภรรยาของผมไม่สามารถทำหน้าที่แม่ได้อีกต่อไป เธอจึงทิ้งลูกซึ่งมีอายุสองปีครึ่งไว้ให้ผมเลี้ยง และจากนั้นพร้อมกับเงินทั้งหมดที่เรามี ไม่นานหลังจากนั้น ผมก็พบว่าเธอไม่ได้จ่ายเงินค่าเช่าบ้านมาสามเดือนแล้ว เราไม่มีเงินและวันครบกำหนดจ่ายค่าเช่าก็ผ่านมาแล้วสามเดือน นั่นจึงทำให้เราโดนไล่ออกจากบ้าน ผมตกงานและกำลังมองหางานใหม่อยู่ ดังนั้นลูกและผมจึงต้องอาศัยอยู่ตามถนน โดยไม่มีรายได้ใดๆ ซึ่งเราก็พยายามอาศัยอยู่ในรถที่ผมมีในตอนนั้น ผมจำได้ว่าผมเคยพูดกับลูกของผมว่า เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ผมเข้าไปในพื้นที่รกร้างและหยิบขวดโค้กและขวดเซเว่นอัพมาใช้ เพราะในตอนนั้นคุณจะต้องจ่ายเงินสองเซนเพื่อซื้อขวดเล็กและห้าเซนเพื่อซื้อขวดใหญ่ เมื่อผมไม่มีเงิน และไม่สามารถชำระค่าใช้จ่ายต่างๆได้นั้น มันคือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดสำหรับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อ แต่ผมก็ได้เรียนรู้ก็คือ เมื่อเราตกต่ำจนไม่เหลืออะไรสักอย่าง และเมื่อเราจมดิ่งลึกลงก้นเหว ซึ่งเราสามารถทำได้ก็คือ เชิดหน้าขึ้นและมองบวกเข้าไว้ เมื่อพิจารณาสถานการณ์อันยากลำบากที่ เจ พี กำลังเผชิญนั้น เราจะเห็นได้ว่า เขามีข้อได้เปรียบที่คนอื่นๆ ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าไม่มี นั่นคือเขามีวิสัยทัศน์ในชีวิตของตนเอง เจ พี มุ่งมั่นที่จะก่อตั้งบริษัทเป็นของตัวเอง และหลังจากที่เขาทำงานเป็นพนักงานขายสารานุกรมตามบ้านมากว่า สาม ปี เขาก็มาตระหนักในภายหลังว่า เขาไม่ได้ต้องการทำงานเป็นลูกจ้าง และเขาสามารถทำงานเป็นนายตัวเองได้ แต่ก็มีอุปสรรคอันใหญ่หลวงมาขวางกั้นเขาเช่นกัน เจ พี มีเงินเพียง เจ็ดร้อย ดอลลาร์เท่านั้น ทุกคนบอกเขาว่า เขาไม่สามารถก่อตั้งธุรกิจเป็นของตัวเองได้ เพราะเขาจำเป็นต้องใช้เงินมากกว่านี้ จำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติม หาประสบการณ์ให้มากขึ้น ฉลาดกว่านี้ ไม่ทำธุรกิจในเศรษฐกิจแบบนี้ และสิ่งอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนที่ เจ พี ไม่มี ฟังคุ้นๆไหมล่ะ หลังจากที่ เจ พี ได้ฟังคำแนะนำทั้งหมดทั้งมวลแล้ว เขาก็ทำในสิ่งที่คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ทำ นั่นคือ เขารับฟังคนอื่นๆก่อนในตอนแรกเริ่ม และหลังจากนั้นเขาก็ก่อตั้งบริษัทของเขาขึ้นมาเองอยู่ดี เจ พี พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จในการเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่สนใจคนที่บอกว่าเขาจะล้มเหลว มันเป็นเรื่องยากสำหรับผมมาก คุณจะก่อตั้งบริษัทของคุณ บริหารค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่มีรายได้ และเดินทางออกไปขายสินค้าของคุณตามบ้านทุกๆวันได้ยังไง มันยากมาก จริงๆในช่วงสองปีแรกที่เราก่อตั้งบริษัทนั้น เรามีโอกาสที่จะล้มเหลวทุกวัน แต่สองปีถัดมา เราก็สามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆได้อย่างตรงเวลา ไม่ใช่แค่จ่ายเงินอย่างเดียว แต่เรายังเหลือเงินอีกด้วย ผมจำได้ว่า ผมเคยพูดว่า นี่เราทำได้ เรามีเงินเหลือ สองพัน ดอลลาร์ เราทำได้ มันสำเร็จแล้ว ในที่สุด เจ พี ก็สามารถใช้ทักษะในด้านการโน้มน้าว และการสื่อสารช่วยพัฒนาบริษัทของเขาให้เติบโตอย่างรวดเร็ว เจ พี ยกระดับทักษะของเขาในด้านการรับฟังคนอื่น และยังสามารถพัฒนานิสัยสำคัญในด้านการอ่านใจลูกค้าของเขาอย่างลึกซึ้ง ผมคิดว่าผมมีทักษะความสามารถในด้านการรับฟังผู้อื่น และไม่ใช่เพียงแค่ฟังนะ แต่เป็นการรับฟังทุกอย่างที่คนอื่นพูด แทนการคิดว่าผมจะพูดอะไรต่อ มันใช้เวลาช่วงหนึ่ง แต่ผมคิดว่าผมทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว ด้วยความมุ่งมั่นและพัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จเชิงบวกของเขา ซึ่งก็คือการรับฟังเพื่อเข้าใจผู้อื่น การมีวิสัยทัศน์ การทำทุกอย่างให้ดีที่สุด การเพิกเฉยต่อคนที่สบประมาท และการมองบวกแม้ว่าจะถูกปฏิเสธ นั่นคือทำให้ เจ พี สามารถก่อตั้งบริษัทที่ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติเป็นของตัวเองได้ บางทีคุณอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวโบราณโบราณที่ว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจุดเริ่มต้นของคุณอยู่ที่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเส้นชัยของคุณอยู่ตรงไหนต่างหาก เจ พี คือคนที่พิสูจน์ว่าคำดังกล่าวนี้เป็นจริง เขาเริ่มต้นจากการเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย และพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกคนหนึ่ง ในปี สองพันสิบห้า นิตยสาร Forbes เผยว่า เจ พี รั้งอยู่ในอันดับที่ สองร้อยสามสิบสี่ จากบุคคล สี่ร้อย คนที่รวยที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยเขามีรายได้รวมอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาท ชื่อเต็มของ เจ พี คือ จอห์น พอล เดอโจเรีย เขาเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่ชื่อว่า พอล มิเชล เจ้าของบริษัทเหล้าเตกิล่าที่ชื่อว่า แพตตัน เตกิล่า รวมถึงยังเป็นเจ้าของธุรกิจอื่นๆที่ประสบความสำเร็จอีกมากมาย เดอโจเรียให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการหนุ่มรุ่นใหม่ๆ ให้พัฒนานิสัยในเชิงบวก เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง และกล้าเสี่ยง เขากล่าวว่า คุณไม่ควรปล่อยให้คนอื่นๆมาบั่นทอนกำลังใจของคุณ ที่ผมจะพูดก็คือ คนอื่นๆจะมารู้บ้าอะไรล่ะ ที่คนบอกผมเป็นสิบสิบรอบว่า ไม่ นายจะไม่มีทางทำธุรกิจในด้านอุตสาหกรรมความงามได้แน่ๆ ทุกคนบอกผมว่า คู่แข่งที่ผมต้องเผชิญมีเยอะเกินไป และผมก็ไม่มีเงินด้วย มีคนหัวเราะเยาะผม เมื่อตอนที่ผมก่อตั้งบริษัทแพตตันขึ้นมา พวกเขาบอกว่า เหล้าเตกีล่าเนี่ยนะ ราคา สามสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อขวด นายล้อเล่นใช่ไหม ฉันซื้อเหล้าเตกีล่าเพียงแค่ สี่ ดอลลาร์เท่านั้น คุณจงทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง และทำสิ่งที่ดีเพื่อคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าผมจะชอบเรื่องราวของจอห์นพอล เดอโจเรีย ทุกเรื่องก็ตาม แต่สิ่งที่ผมฟังได้อย่างเพลิดเพลินอีกอย่างคือ เรื่องราวตอนที่เขาถูกครูมัธยมตำหนิ โดยครูบอกจอห์นพอลและเพื่อนของเขา มิเชล กิลเลียม ว่าทั้งสองคนจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆเลย อืม อืม ถ้าจะบอกว่าทั้งสองคนพิสูจน์ให้ครูคนนั้นเห็นว่าเขาพูดผิด ก็ดูจะกล่าวน้อยเกินไปมากๆ เพราะจอห์นเป็นถึงเศรษฐีพันล้าน ซึ่งช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นๆทั่วโลก และมิเชลกิลเลียม ก็เป็นที่รู้จักในวงการอีกชื่อหนึ่งว่า มิเชลฟิลิป โดยเธอเป็นสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งวงดนตรีโฟล์กร็อกในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่ชื่อว่า The Mamas and the Papas ซึ่งขายแผ่นเสียงอัลบั้มได้มากถึง สี่สิบ ล้านแผ่น มิเชลได้พูดกับครูคนนั้นในช่วงวันเกิดอายุครบ ห้าสิบ ปี ของจอห์นพอล และเมื่อครูคนดังกล่าวได้ทราบถึงความสำเร็จของอดีตนักเรียนทั้งสองคนที่เขาเคยสอนนั้น สิ่งที่เขาพูดก็คือ อืม เวรเอ้ย นิสัยแห่งความสำเร็จจะนำพาคุณไปสู่หนทางเดินใหม่ คุณรู้ไหมว่าการฟังเรื่องราวต่างๆในทำนองเดียวกันกับเรื่องเล่าของจอห์นพอล สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้มากๆ มันเหมือนกับการได้ยินเรื่องราวต่างๆของไก่รองบ่อนหรือผู้คนที่ตกอับ แต่สามารถไต่เต้าขึ้นมาจนประสบความสำเร็จได้ กระนั้นการได้ยินเรื่องราวอันสร้างแรงบันดาลใจของจอห์นพอล ก็อาจทำให้คุณแคลงใจในความสามารถของตนเองได้เช่นกัน คุณอาจจะคิดว่า ฉันไม่ได้เป็นเหมือนจอห์นพอล ฉันทำสิ่งที่เขาทำไม่ได้แน่ๆ บางทีฉันอาจจะไม่มีพลังบางอย่าง หรือความกล้าที่เขามี หากนี่คือความคิดของคุณนั้น ก็คือคุณตระหนักในตอนนี้เลยว่า มันไม่สำคัญว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน สิ่งสำคัญก็คือ ตอนนี้คุณอยู่จุดไหนแล้ว และเป้าหมายของคุณก็คืออะไรต่างหาก แต่คุณก็จำเป็นต้องอุทิศตัวเองเพื่อทำตามเป้าหมายของคุณ คุณสามารถทำสิ่งอื่นๆเป็นพันๆอย่าง โดยไม่อ่านหนังสือเล่มนี้เลยก็ได้ โดยในหลายๆสถานการณ์ คุณอาจจะหางานต่างๆทำ เพื่อให้คุณยุ่ง จนทำให้อารมณ์ของคุณขุ่นมัว และดำเนินชีวิตในปัจจุบันต่อไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าน้อยกว่าที่คุณจะได้รับ มนุษย์ในยุคปัจจุบันมีงานยุ่งมากกว่าที่เขาเคยมีมาในอดีตกาล ผมชอบเทคโนโลยีในแง่ของความก้าวหน้าที่ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้น โดยข้อดีของมันมีเพียงแค่การทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นแค่นั้น อย่างไรก็ตาม ข้อเสียก็คือ เทคโนโลยีคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ในยุคปัจจุบันยุ่งมากขึ้นแบบสุดๆ ข้อความ อีเมล ที่ส่งเสียงแจ้งเตือนในกระเป๋า การเตรียมตัวพร้อมในการรับโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด แอปมือถือใหม่ๆ และสื่อออนไลน์ต่างๆ คือสิ่งที่ทำให้เราไขว้เขว เสียสมาธิ และติดอยู่กับความคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ มากกว่าเดิม ซึ่งทุกๆอย่างทำให้เรารู้สึกราวกับว่าเราพยายามวิ่งเต็มฝีเท้าทุกวัน แต่กลับไม่ไปถึงไหนเสียที คุณจะทำอย่างไรล่ะ ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปเป็นเรื่องจริง คุณสามารถเดินไปข้างหน้าได้รวดเร็วมากกว่าเดิม แต่น่าเสียดายที่คุณกำลังเดินอยู่บนเครื่องวิ่งออกกำลังกาย ไม่ใช่ไต่บันได ความรวดเร็วจะเป็นสิ่งที่ดีก็ต่อเมื่อคุณเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะไม่เช่นนั้น คุณจะหลงทางได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง เมื่อคุณมีนิสัยแห่งความสำเร็จที่ถูกต้องแล้ว คุณก็จะสามารถเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากคุณรู้จุดหมายปลายทางของคุณอยู่แล้วล่วงหน้า ผมสัญญาว่าผมจะแบ่งปันนิสัยแห่งความสำเร็จดังกล่าวนี้ โดยใช้วิธีที่คุณสามารถทำความเข้าใจได้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างง่ายดาย ในไม่ช้า แนวทางที่คุณจะสามารถใช้กำจัดเสียงนกเสียงกาในชีวิตของคุณจะชัดเจนยิ่งขึ้น และคุณก็จะได้พบกับเส้นทางที่มีความชัดแจ้งในอีกขั้นหนึ่ง ผมจะเป็นคนบอกคุณเองว่าทำไมในครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม คุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับจอห์นพอล โดยความเปลี่ยนแปลงที่คุณสร้างขึ้น จะมีส่วนสำคัญต่อแนวทางที่คุณกำลังเดินอยู่ ตอนที่ผมเรียนวิชาการอ่านแบบพิเศษอยู่ ในช่วงเกรดเจ็ด มหนึ่ง นั้น ผมก็ถูกอาจารย์คนหนึ่งที่ชื่อว่า มิสทอมสัน ดูถูก คล้ายกับจอห์นพอลเคยโดน เธอบอกว่าผมเป็นคนที่โง่ที่สุดเสมอ เพราะผมไม่รู้ในตอนนั้น ผมมีความบกพร่องในการอ่าน หรือที่เรียกว่าโรค ดิสเล็กเซีย และผมก็มีปัญหาด้านการทำความเข้าใจในการอ่านและการออกเสียงในขั้นพื้นฐาน ผมไม่สามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ แต่แน่นอนว่ามันมีข้อดีที่มาจากความยากลำบากดังกล่าวอยู่ และแม้แต่ด้านดีๆที่มาจากแรงจูงใจแบบผิดๆที่มาจากมิสทอมสัน ความจริงแล้วมีข้อดีต่างๆมากมายเกิดขึ้นจากสถานการณ์นั้น แต่มีสิ่งพิเศษสิ่งหนึ่งที่คุณในฐานะนักอ่านสามารถใช้ประยุกต์ได้ ความสามารถสุดพิเศษของผมเกิดขึ้นจากการที่ผมไม่สามารถอ่านหนังสือ และทำความเข้าใจได้เหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ความไม่สมประกอบดังกล่าวนี้ทำให้ผมกลายเป็นนักเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้จากการมองเห็นและจากการได้ยิน ซึ่งมันก็ช่วยให้ผมเข้าใจวิธีการสร้างเคล็ดลับความสำเร็จที่สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย โดยสิ่งที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้คือ เคล็ดลับที่สามารถทำให้รวดเร็วจากการค้นหาบางสิ่งบางอย่างจากจุดเริ่มต้น หรือผ่านการทดลองและความผิดพลาด ซึ่งจะกล่าวใน อี พี ถัดไป ผมขอจบนิสัยของเศรษฐี ประตูสู่ความมั่งคั่งและร่ำรวย เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ